สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะ จากดูรถไฟตามสถานีต่างๆนะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูธรรมชาติอันสดชื่นนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีดอกทานตะวันเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับผมวันนี้ผมมาที่หลักสี่นะหลักสี่กรุงเทพนี่เองนะครับผม มาดูเปลี่ยนบรรยากาศดูรถไฟกับดอกทานตะวันนะ แล้วก็ประเดิมด้วยขบวนแรกเลยนะครับผม รถเร็วที่135กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับกำลังจะผ่านนะ อันต้อมนะครับผมเครื่อง MTU นะ4140นะครับ แล้วก็วิ่งผ่านนะครับผม สำหรับขบวนรถก็เพิ่งจะออกจากสถานีหลักสี่มานะแล้วก็ผ่านบริเวณทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะ ไปแล้วครับ โอ้โหสวยงามครับผม นะครับวันนี้ผมก็มาบันทึกคลิปไว้นะวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2564 นะครับผมเป็นวันเด็กแห่งชาตินะ เป็นวันเสาร์ นะครับผม วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกรานะ แล้วก็ปีนี้โควิดระบาดนะครับผมเราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปไหนตอนไหนเนอะแล้วก็มาชมบรรยากาศฟินๆกันที่กรุงเทพกรุงเทพก็ฟินได้นะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมีดอกทานตะวันเยอะแยะเลยนะครับผม เขาจะปลูกเรียงรายนะครับริมทางรถไฟเนี่ย สำหรับตำแหน่งนี้ก็ เลยสถานีหลักสี่ออกมานิดนึงนะครับผมอยู่เยื้องๆกับวัดหลักสี่นะ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีเวลาและโอกาสก็ลองมาถ่ายรูปกันได้นะครับ เนี่ยสวยงามมากนะ ถ้ามีแดดอีกหน่อยนี่น่าจะสวยเลยนะ สำหรับขบวนต่อไปนะครับก็จะเป็นขบวนรถเร็วที่111หรือรถเร็วตอง1นะครับผม เส้นทางกรุงเทพเด่นชัยนะ ก็จะผ่านบริเวณทุ่งทานตะวันเช่นนี้นะครับผม ที่เดิมนะ มาด้วย GA นะครับผม เป็นรถจักรอารมณ์ดีนะครับ 455 ครับ โอ้โห 455 เป็นรถจักรอารมณ์ดีนะครับผม สังเกตที่ตัวเลข 555 นะ ครับก็มาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 75 เส้นทางกรุงเทพหนองคายนะครับผมกำลังจะผ่านบริเวณทุ่งทานตะวันนะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดหลักสี่เขตหลักสี่กรุงเทพนะ มาดูกันนะครับผม บรรยากาศ ดีๆฟินๆที่กรุงเทพของเรานี่เองนะ ใครไม่มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดก็มาบริเวณนี้ได้นะ มาถ่ายรถไฟกันสวยๆนะ เอามาแล้วครับขบวน 75 นะครับ ดีเซลรางนะ โอ้โห สวยงามครับผม แต่ก็เป็นโอกาสอันดีนะที่สำนักงานเขตหลักสี่นะครับผมเขาก็ปลูกต้นทานตะวันเป็นสายพันธุ์เล็กนะผมเนี่ยสายพันธุ์ดอกเล็กนะ ไว้บริเวณริมทางรถไฟแถวๆหลักสี่นะ ก็เป็นมุมสวยๆให้พวกเราได้มาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปกันนะ ขบวนรถธรรมดาที่ 208 นะครับนครสวรรค์กรุงเทพนะ ครับผ่านทุ่งทานตะวันไปแล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วก็จะเข้าสถานีหลักสี่นะครับ โอ้โห ตอนนี้ขบวนรถก็ผ่านบริเวณเครื่องกั้นวัดหลักสี่นะแล้วก็อาจจะไปเข้าจอดรับผู้โดยสารที่สถานีหลักสี่นะครับผมนะแล้วก็ สถานีบางเขนกม.11 บางซื่อ สามเสนนะครับแล้วก็กรุงเทพซึ่งเป็นสถานีปลายทางนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาสายๆประมาณ 9:40 นะครับผมแดดก็เริ่มออกแล้วทำให้ทุ่งดอกทานตะวันที่เรามายืนอยู่เนี่ยก็มีความสวยงามนะครับผม ก็แม้ว่าอาจจะมีบางต้นก็อาจจะเฉาหรือเหี่ยวไปบ้างนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะแล้วก็เป็นภาพอันสวยๆที่ นานๆเราจะได้เห็นนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเรื่อยๆนะครับผมนะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ รถบรรทุกหินนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ไม่เพียงเท่านั้นนะข้างหลังนะครับสังเกตดีๆมีรถต๊อกตามมาด้วยนะ รถต๊อกซึ่งเป็นรถเล็กๆนะครับผมมีภารกิจน่าจะไว้แบบ ตรวจทางนะเอามาแล้วครับ ชมกันสองเลยนะตอนนี้ โอ้โหสวยงามครับ ตามรถหินไปแล้วนะครับผม แหมรอบนี้นะครับเราได้ชมกัน two in one เลยนะ ขบวนแรกก็เป็นรถสินค้าบรรทุกหินน่าจะไป แถวแถวเมืองกาญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตามมาด้วยรถต๊อกนะครับผม ตอนนี้รถต๊อกก็จะผ่านบริเวณจุดตัด ซุ้มวัดหลักสี่นะ สำหรับขบวนถัดไปนะครับก็จะเป็นรถธรรมดาสายเหนือนะครับผมสายเหนือนะขบวนที่201กรุงเทพพิษณุโลกนะตอนนี้ก็กำลังจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหลักสี่อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่ขบวนรถก็จะออกนะครับผมผ่าน ซุ้มเครื่องกั้นวัดหลักสี่นะแล้วก็บริเวณทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะ ครับสังเกตว่าตอนนี้เครื่องกั้นวัดหลักสี่ก็ลงแล้วนะครับผม ครับมาแล้วนะครับเป็นอันสตอมนะครับหัวรถจักรทำขบวนเป็นอันสตอมเปิดไฟสวยงามเลยนะ มองเห็นเป็นเครื่องพิลสติกนะครับผมเครื่องเดิมนะ ครับมาดูอันสตอมทำขบวน201ผ่านทุ่งทานตะวันกันนะครับผม หลักสี่นะ โอ้โหโคตรยาวเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห201ยาวมากๆนะครับผม อันนี้น่าจะเกี่ยวกับช่วงโควิดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะมีส่วนนะครับผม ค่อยๆผ่านไปอย่างสวยงามเลยนะครับ กับมุมทันตะวันมุมธรรมชาตินะ ตู้สุดท้ายครับไปแล้ว นะครับช่วงนี้แดดก็เริ่มร้อนแล้ว <laughs> แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะครับผมเราจะเก็บภาพแล้วก็คลิปสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ได้ชมกันอย่างมีความสุขและจุใจนะครับผม ในช่วงที่โควิดระบาดแห่งนี้นะ แต่หลายคนก็ออกไปไหนไม่ได้นะ ก็อยู่บ้านแล้วก็อาจจะดู YouTube นะครับผม ก็ถือโอกาสมาทำคลิปนะ ครับเพื่อนๆครับและสำหรับขบวนสุดท้ายที่เราจะชมกันในคลิป ทุ่งทานตะวันที่หลักสี่แห่งนี้นะครับก็เป็นขบวนรถด่วนสายอีสานนะขบวนรถด่วนที่71กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับผม เป็นรถด่วนดีเซลรางนะ ตอนนี้ได้ออกจากสถานีหลักสี่มาแล้วนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดนะ กรุงเทพอุบลราชธานีครับมาแล้วครับมาแล้ว ผ่านวัดหลักสี่มาแล้วครับ โอ้โห สวยงามครับผม สถานีต่อไปที่เราจะจอดคือสถานีดอนเมืองนะ นี่นะ แล้วก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ได้มีบ่อยๆนะที่สำนักงานเขตหลักสี่เนี่ยเขาจะมาปลูกดอกทานตะวันไว้บริเวณ ข้างๆทางรถไฟนี้นะ พอดีวันก่อนผมนั่งรถไฟผ่านนะแล้วก็เห็น วันนี้ก็เลยถือโอกาสตั้งใจนะครับตั้งใจมาถ่ายทำคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมนะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะโควิดระบาดนะครับผมโควิด -19 นะหลายคนก็ไม่สะดวกที่จะออกไปไหนต่อไหนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยก็ <laughs> เป็นอะไรที่ไม่สะดวกนะ วันนี้ก็เลย ไหนๆไปลพบุรีไปสระบุรีไม่ได้แล้วมาชมทานตะวันกันที่กรุงเทพก็ได้นะครับ <laughs> เป็นการประยุกต์นะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่รับชมจนจบนะ ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ผมตั้งใจมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะ แล้วก็ยังไงช่วงนี้ก็อาจจะถ่ายคลิปได้น้อยหน่อยนะอาจจะห่างหน่อยเพราะว่า โควิด -19 มันระบาดนะเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะ แล้วก็เป็นห่วงคิดถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะ นี่เราชมบรรยากาศสุดท้ายนะ ดอกทานตะวันนะครับผม เป็นดอกสายพันธุ์เล็กๆนะ เขาก็ปลูกไว้เป็นแนวเลยนะผมเนี่ย จนถึงเครื่องกั้นวัดหลักสี่นะ นี่นะด้านตรงข้ามก็เยื้องๆหน่อยก็เป็นวัดหลักสี่นะครับผมใครมาก็แวะทำบุญไหว้พระกันได้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ